เอาละครับ เอฟซีครับ เห็นบ่ครับ แนมเห็นเห็ดบ่ มีไผเห็นเห็ดบ่ครับ เอาสาวหน่อยเคลียร์เพิ่นเบิ่ง เห็ดมันอยู่หม่องใด นี่ครับ ดอกจุปุของสาวหน่อยเพิ่นตามหาเด้นี่ แต่ว่าเป็นบ่าวหมูครับ ตาซ่อนแล่น เห็ดแทงใหม่ขึ้นใหม่ของแท้ครับดอกนี้
นี่ให้เขาขุดเอา
อันนี้ขึ้นกับขี้เก่าเขาครับ นี่เขาได้ไปแล้วดอกหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นคู่ของดอกเขาได้ไปนั่นแหละครับ เอามาเบิ่งกันคักๆ บัดนี้ ขาสิเป็นทรงใด
มันขี้มัน
อุ้ย งามครับ เห็ดดอกนี่ เอฟซีเอ้ย งามงาม
มันกีบดอกมัน
คือว่าเห็ดมันบ่สามารถสิดันดินขึ้นได้แล้ว เอฟซีเอ้ย มันก็สิบาน ดีบ่ดีนี่ คันบ่าวหมูบ่พ้อนี่ เขาสิเฒ่า เขาสิเน่าไปในลักษณะนี้เลยเด้ เอฟซี ถ้าว่าเบิ่งกีบดอกสาวหน่อยว่ากีบดอกยาวๆ อยู่กับดินพุ้น อยู่เลิกพุ้น ให้สาวหน่อยเพิ่นขุดให้มันได้ก่อน ดอกนี้เป็นดอกพิเศษ บ่าวหมูสิเอาขึ้นหัวคลิปให้เอฟซีได้เบิ่งกันเป็นดอกแรก แต่ก็ยังอยู่ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 เป็นหมายที่ 2 แต่สิเอาขึ้นเป็นคลิป หัวคลิปให้เอฟซีได้เบิ่งกัน เป็นดอกแรกให้เบิ่งกันเลย งามๆ ดอนนี่ก็คือดอน เขาเอิ้นเหล่า ต่อจากหัวหนองไฮ เอฟซีเอ้ย เหล่านี่จะเป็นดอนใหญ่ ดอนกว้าง ดอนยาว เป็นไดสาวหน่อย ขายาวติ โอ้โห อะไรเนี่ย
สัตว์ประหลาดเอเลี่ยน
เอฟซีเอ้ย ใส่วิกของแท้ล่ะครับ ไอ้หนุ่มผมยาวตัวนี้ เอฟซี นี่ครับ เบิ่งดอกของเขา เห็นบ่ มันบ่สามารถสิดันดินขึ้นได้แล้วครับ ดินมันแข็ง แต่โชคดีครับ ยังเป็นเห็ดใหม่ เห็ดอ่อน โอ้ย อ่อนซ้อน โอ้ย สาวหน่อย ดีดดินดีดหยังออกดีๆ เบิ่ง นี่ครับ ให้สาวหน่อยเพิ่นแคะดินดอก กีบดอกครับ โอ้ย ดีด ดีด ดีดฟังเนี่ย ดีดขาเนี่ย โอ้ย เอฟซีเอ้ย
แม่น
เอา ถือเบิ่ง เจ้าถือโชว์เบิ่ง ถ่ายรูปแหน่บัดตานี้ เจ้าขึ้นหน้าปกให้เอฟซีเพิ่นได้เบิ่ง
อาจารย์เดียวอะ
เอามา หยิบได้จักอัน เจ้าจับได้สี่อัน เจ้าก็เอาขึ้นมาโลด นี่ครับ เบิ่งเอฟซี สาวหน่อยเพิ่นสิจัดแจงให้เบิ่ง นี่ครับ เอ้ย ไอ้หนุ่มผมยาว ได้ว่างหันนี่ละ เอฟซี ไอ้หนุ่มผมยาวนี่ เอ้ย ที่เด็ดแฮงสาวหน่อยเจ้า โอ้ย คักๆ เอาครับ เอฟซี ไผเบิ่งคลิปนี้แล้ว อย่าเพิ่งวางสาวหน่อย ไผเบิ่งคลิปนี้แล้วถืกอกถืกใจจังใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสาน เป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวหน่อย บ่าวหมูเด้อ เอฟซีเด้อ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซีครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย เอฟซี อยู่กับช่องลำนำอีสานบ่าวหมูสาวหน่อยคือเก่า 4 พฤศจิกายน 2565 ครับ กรีดยางแล้วเข้าป่าเข้าดงคือเก่า จอดรถปั๊บก็หมานปึ๊บโลด สาวหน่อยเพิ่นเห็น เอฟซี มาเบิ่งนำกันครับว่าเห็ดอยู่หม่องใด นี่ครับ เห็ดอยู่ในดอนนี่ เอฟซี นี่ ป่าเขาเอิ้นต้นบักคันจ้องครับ หลายคนก็คงสิฮู้เนาะ คันคนอีสานบ้านเฮา ต้นบักคันจ้อง นี่ครับ ดอกเห็ดครับ <laughs> จอดรถปุ๊บก็เห็นปั๊บ มาแม่สาวน้อย <laughs> นี่ล่ะค่าสิหมาน เอฟซีเอ้ย หมายเด็ด หมายนี่คือหมายทางบ้านป่าหนามครับ เอฟซีครับ เอ้ยเนาะ ค่าสิหมาน ค่าสิได้ สาวหน่อยเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ย่างเลาะครับ เอฟซี เพิ่นรอให้บ่าวหมูถ่ายคลิปก่อน บ่าวหมูก็เลยถ่ายให้เอฟซีเบิ่งว่ารถจอดปั๊บนั่นละ แนมสาวหน่อยก็นั่งซ้อนมาครับ แนมก็เห็นเห็ด เพิ่นว่า เห็นเห็ด เห็นเห็ด ว่าซั่นว่า บ่าวหมูก็เลยจอดนี่เลย บ่ไปแยกเลย เห็นเห็ดแล้วก็จอดเอาซะเลยล่ะ ก็สิจอดนี่หากันเลยครับ มาเบิ่งมาลุ้นกัน เอฟซี ว่าเห็ดดอกนี่สิเป็นเห็ดชนิดใด ระหว่างขายาวกับขาโตครับ เห็ดโคนขาว เอ้ย เบิ่งดิน เอฟซี เบิ่งสาวหน่อยขุด ขุดยากบ่ ปานนั้นมันก็ยังขึ้น มันก็ยังแทงออกมาได้ บานสมบูรณ์ เอฟซีเอ้ย สุดยอดอีหลี เบิ่งสาวหน่อยขุด ว่าแม่นขุดกะปูล่ะ เอฟซีเอ้ย ดินพอๆ กับเฮาไปขุดกะปูล่ะครับ ดินแข็งๆ แหน่จักหน่อยจังซี้ ขาโตขายาวล่ะ ขาโต เอฟซีครับ ฮิฮู
สดเด้นี่
สดบ่ ยังสดยังหนุ่มบ่ เบิ่งทางท้องเบิ่ง
สด
โอ้ บ่ทันเฒ่า เอฟซี งามๆ ครับ เออ ดอกแรกแหกหมานสาวหน่อยแม่ คือเข้าท่าแท้วะ เอา มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อล่ะ เอฟซีครับ คันหมานดีก็สิได้ถ่ายเบิ่งอีกครับ ติดตามกันต่อครับผม เอาละครับ เอฟซีครับ หลังจากเฮาได้ดอกแรก สาวหน่อยเป็นคนพ้อครับ จอดรถปุ๊บก็ได้ปั๊บ บ่าวหมูกะตาซ่อนแล่นบ้างครับ เอฟซี ยังอยู่หมายเดิมดอนเดิมครับผม บ้านป้าหนามครับ สนทางบ้านป้าหนาม เห็ดโคนขาวแทงใหม่ขึ้นใหม่ ดอกนี่ก็บานแล้วครับผม แต่ว่าเบิ่งสีเขาครับ ยังเป็นเห็ดใหม่ครับ บ่แม่นเห็ดเฒ่า โอ้ย ดอกใหญ่พอสมควรเด้อ เอฟซีเด้อ เดี๋ยวสาวหน่อยย่างมาแล้วครับ ให้สาวหน่อยพิสูจน์ขาครับ เอฟซีครับ เอา สาวหน่อยเจ้า มาเบิ่งกันครับ สิเป็นขายาวหรือว่าขาโต เห็ดโคนดอกนี้ เอฟซี เอ้ย เบิ่งสาวหน่อยขุดดินเอฟซี ดินแข็งดินผงเต็มที่แล้ว ยังแทงยังขึ้น นี่แหละครับ เห็ดออกหน้าแล้ง หน้าหนาว ดอกเขากะสิประมาณนี้ล่ะเอฟซี มีแตก มีปลิแน่ครับผม นี่ขึ้นยังบ่ทันพ้นดินก็มี เห็นบ่ครับ นี่ยังติดดินอยู่เลย นี่ครับ คือคลิปมื้อวานบ่าวหมูลงไปนั่นละ บ่ต่างกันครับ เห็ด เพราะว่าเขาดันดินดันคักดันแน่ เอ้ยเนาะ ก็งามคือเก่าละ เห็ดโคนขาว เอ้ย ประทับใจเด้เอฟซีเอ้ย ขายาวบ่สาวหน่อย หรือมันงอบ่ ดินมันแข็งหลายมันดันเอฟซี เขาก็สิแทงขึ้นมาแบบตรงๆ คือไอ้หน้าฝนบ่ได้ครับ อาจจะมีการบิดการเบี้ยวการเฉของขาของเขาเอฟซี
โอ้ สร้างดุดขึ้นมาได้
ฟังเสียงสาวหน่อยกระแทกดินครับ ดังปักปักปักอยู่ บ่แม่นว่าสับถืกไอ้ฮากไม้เด้ ดินมันแข็ง เอาให้เบิ่งคักๆ สาวหน่อยเพิ่นนั่งขุดจั่งใดเอฟซี พู้น
มันขุดกะปู
ว่าแม่นไอ้กำลังขุดจิโปมนะครับ ย่านสับหัวจิโปมแหม <laughs> หัวนัวหัวม่วนไปเด้อเอฟซีเด้อ อย่าว่ากันครับผม มื้อนี้ก็สิมีภารกิจ ไปไอ้ฟันเอาลำมัน ลำมันเจ้าของแหละเอฟซี แต่ว่าคือยังสิบ่ยั่งแล้วล่ะหัว นี่ล่ะครับ บ่าวหมูจั่งค่อยว่าเห็ดมัน
มันสิดัน
เป็นเห็ดไอ้โคนขาวขายาวเด้เอฟซี บ่แม่นขาโตเด้ครับ คือว่าเขาดันดินแทงดินขึ้นมาครับ ดินมันแข็ง ก็งึดแต่ว่าเขาขึ้นมาได้ล่ะครับผม โอ้ อ่อนซ้อนงามคือเก่า เห็ดดอกนี้ก็มีล่ะครับ คันว่า 2 ขีด เห็ดดอกนี้บ่น้อยเด้เอฟซี เห็ดใหม่ๆ จักรูปเบิ่งซั่นเจ้า สาวหน่อยเพิ่นมักโพดเดี๋ยวนี้กล้อง <laughs> เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อล่ะครับเอฟซี เห็ดสองดอกงามๆ ล่ะ ดอนเก่าหมายเก่าครับ ส่วนบ้านปะนามเด้อ ดอนนี่เด้อเอฟซี เพิ่นดอนหมายบ้านปะนาม สาวหน่อยบ่าวหมูคือเก่าละ ฮู้จุดฮู้หมายเข้ามากะหมานโลดครับ ติดตามกันต่อเอฟซีครับผม เอาล่ะครับเอฟซีครับ ดอกที่ 3 ครับ เปลี่ยนหมายเปลี่ยนดอน ออกจากหมายบ้านปะนามมา หมายหัวหนองไฮครับ หนาวหลายก็เว้ายากเอ้ย เอฟซีเอ้ย เย็นจ้อยๆ นี่ครับ ให้เบิ่งขี้เก่าเพิ่น นี่ครับ นี่ครับ หลุมเก่าตั้งแต่ปีกาย อันนี้หลุมใหม่นี่เพิ่นเอานี่หว่าง 2-3 มื้อครับนี่ อันนี้ก็เกิดข้างกันล่ะครับเอฟซีครับ นี่ครับใหม่ๆ เอาหว่างมื้อวานนี่ครับนี่ ห่างกันบ่ฮอดเมตร ดอกนี่เขาเจ้าแนมบ่เห็น เอฟซีเอ้ย ใบไม้บังไว้ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบังตาไว้ให้ลูกให้หลาน เอ้า สิได้ถ่ายคลิปให้เอฟซีเบิ่งนั่นละ เพิ่นเลยบังไว้ให้ ข้างทางเด้ครับ นี่ข้างทางเด้อ นี่ทาง นี่ละ เอิ้นทาง เอิ้นเป็นล็อกเป็นดอนครับ เอฟซี บ่าวหมูกับสาวหน่อยนี่บ่หากินไกล หากินอยู่กับดอนกับเหล่าครับ บ่เข้าดงลึก คันเห็ดปวกไอ้ชนิดนี้ออกครับ
เจ้าของเมืองเรานี่เย็น เปียก
ก็ถือว่าเพิ่นแทงขึ้นมาได้สมบูรณ์เติบอยู่ครับ เพราะว่าดินเพิ่นกะบ่แน่นปานใด ป่านี่ ใส่หงายเบิ่งสาวหน่อย ใหม่บ่ เห็ดใหม่หรือเห็ดหยัง
เห็ดใหม่
โอ้ เห็ดใหม่เด้อ เอฟซี ขาวครับ นี่ครับ ข้างหลัง ไอ้ใต้ท้องเห็ดเพิ่นขาว นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าเห็ดมีมิติ เอฟซี ดอกงาม ดอกสวย อู้ย อ่อนซ้อน เฮ้อ เข้ามาปุ๊บก็ได้ปั๊บคือเก่าละ พุ้นรถบ่าวหมูจอดอยู่พุ้น บ่ไกลครับ เข้ามาปุ๊บก็เห็นเลย ดอกที่ 3 สำหรับคลิปนี้ เอฟซี วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ครับ เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ ติดตามกันต่อครับผม เอาละครับ เอฟซีครับ เป็นดอกที่ 4 ครับ ของวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ครับ เอฟซี ออกจากหมายดอนทางบ้านป่าหนาม มาตอนนี้บ่าวหมูกับสาวหน่อยมาอยู่หมายดอนต่อหัวหนองไฮครับ ผู้ละสองดอกซ้ำกัน เอฟซีเอ้ย บ่าวหมูพ้อสาวหน่อยก็พ้อคือกัน ดอกใหญ่ครับผม ออกแต่มื้อวาน หากบ่มีปัญญาสิเห็นกับสาวหน่อยมื้อวาน
ขาอยู่ทางใด
โอ้ยเนาะ เบิ่งเอฟซีออก เฮ็ด คือว่าดินมันแข็ง เอฟซี เขาขึ้นสูงบ่ได้ครับ ก็ถือว่าออกได้เต็มพิกัดแล้วครับ บานได้ แต่ว่าขานี่สิมีปัญหา อาจจะได้เห็นคือทางไอ้ดอนบ้านป่าหนามครับ คือขาเขาสิปูดๆ ใหญ่ๆ นะ เอฟซี เพราะว่ามันดัน แต่ว่าเบิ่งสีเบิ่งหยังแล้วสิไปทางเขาแล้วล่ะครับ เห็ดดอกนี่ คันได้มื้อวานก็สิแม่นอยู่ โอ้ยเนาะ บ่เห็นแนมบ่เห็น เอฟซี มันออกติดดินคักโพดครับ ขนาดดอกใหญ่เด้นี่ ปัญหาของสาวหน่อยตอนนี้ก็คือ หาขาเห็ดครับ เพราะว่าดอกเขามันบังอยู่
โอ้
นั่นล่ะครับ คือบ่าวหมูว่า เป็นเห็ด
โอ้ แต่หมู่ว่า
โคนขาว ขาโตครับ แต่ว่าสภาพเห็ดเป็นจั่งใดสาวน้อย หงายเพิ่นเบิ่ง
หนอน
หนอนขึ้นเต็มครับผม โอ้ย เสียดาย จะเอาอยู่บ่ เอาบ่ ไว้เป็นเชื้อซะ ก็ได้ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งซื่อๆ ล่ะครับผม ลักษณะเห็ด นี่ล่ะเห็ดออกหน้าหนาว โอ้ย เสียดาย สาวน้อยเพิ่นยังสิเอาขาอยู่เด้
ขาบ่เน่า
ขาบ่เน่าเพิ่นว่า มันแม่นบ่ล่ะสาวน้อย ขาบ่เน่า เอฟซี ยังขาวยังงามอยู่ว่าซั่น
ยังได้ขา
เอ้า มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ สี่ดอกแล้ว เอฟซี เอ้ย